สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ครับผม อันนี้ก็ ต้อนรับสมาชิกใหม่บ้านป๋าสุนครับผม เจ้าร็อกกี้ FRR 195 แรงครับผม เกียร์เดก้าตุดย้อย คันนี้นี่เสือสเปคนี่สุดจัดเลยครับ ทีมงานก็จอดหมดครับ เดี๋ยวจะเช็ครถเตรียมรถลงงานทางกันต่อ เจ้าร็อกกี้195จัดมาเมื่อวานครับ สภาพ กิบกิบเลย เครื่องดีแค่ซีสวยครับคันนี้ แค่ซีนอกครับแค่ซีเต็ม ไม่เรียวปลายนะครับคันนี้ เครื่องแห้งๆครับผม ภายในครบๆภายในก็ประมาณนี้เลย นี่ ไฟอะไรก็ติดหมดครับ ไฟติดหมดทุกดวงครับนี่ นี่ก็ติดนะครับนี่ อันนี้ก็ติดครับ ร็อกกี้หัวท็อปครับผม ส่วนนี้ก็พิเศษหน่อยครับ คันนี้ จัดเอาใจวัยรุ่นหน่อยครับคันนี้ เครื่องเสียงเต็มครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะ ตามสูตรครับ ไหนก็ครบนะครับผม แล้วก็กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครับ กระจกใช้ได้ปกติสองข้างเลย เดิมบางครับผมเดิมบาง นี่ก็ติดแผ่นสะท้อนแสงใหม่ครับ ฝั่งนี้ ซื้อมาไม่พอแผ่นสะท้อนแสงเดี๋ยวก็ ไล่ติดให้ครับตรงนี้ไล่ติดให้ สวยครับคันนี้ บังฝุ่นหลังเต็ม ไฟท้ายเต็มไฟติด เป็นกองแก้ว ลองเล่นอีซูดูบ้างครับผม ก็อยู่บ้านมีแต่ฮีโน่ รถอยู่ที่บ้านมีแต่ฮีโน่เลย นี่ก็จะเก็บรายละเอียด เป็นสติกเกอร์ฝั่งนี้ครับให้หมด สีเหลืองแล้วก็ ใส่บังฝุ่นหน้า ใส่บังฝุ่นหน้าแล้วก็ ใส่เต้ด่วนครับใส่เต้ด่วนบนหัวเก๋งตรงนี้อันหนึ่ง ครับ รูปทรงก็ประมาณนี้ครับผม พอดูได้ไหมครับ แบตเตอรี่ใหญ่นะครับ เพราะว่า เครื่องเสียงค่อนข้างที่จะใช้ไฟเยอะ เครื่องเสียงนี่โมเต็มนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมก็ สวยครับสวย สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ เดี๋ยวไล่เก็บสติ๊กเกอร์ไปก็ดูดีครับ ดูดีอีกระดับหนึ่ง ไฟท้ายเต็ม ไฟท้ายสวยครับ ท่อเฟส3เอกสารเล่มทะเบียนนะครับผม ภาษีผมต่อให้เลย69ภาษี69แน่นอน เดิมๆครบๆครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เดก้าตุดย้อยครับ ใส่ง่ายครับ อารมณ์เหมือนขับซีรีส์ครับ มี power shift ช่วย ทีมงานก็ ค่อยๆทยอยกันเข้ามาครับล้างเก็บเดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวก็มาล้างกันเก็บครับเพราะเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน เสียงใครสตาร์ทแมคโคร รถไถก็โอ้เละตุ้มเป๊ะเลย ล้างเก็บหมดครับตอนนี้ นี่ก็เจ้า S700 ครับผม จัดชุดแต่งมาใหม่ ขากระจก อ้วน แล้วก็ฝาครอบ แล้วก็ใส่ไฟข้างบนใหม่ครับไฟข้างบนไฟเก่าเสียหมด นี่ครับสภาพหลังจากกลับมาจากงานหลวงก็ประมาณนี้ คันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ ภาพโดยรวม ถอดฝาครอบออกนี่หมดแล้วครับ นี่ก็จานจักรก็ เริ่มมาล้างแล้วครับ ดูโม่เดี๋ยวมาถามอาจารย์จักรก่อนครับว่ากี่ชั่วโมงแล้วคันนี้ ไปไหนครับ กี่ชั่วโมงแล้ว
612
จอดก่อนเดี๋ยวชั่วโมงหมดเยอะ
นี่หนาว
<laughs> ล้างเก็บก่อนครับเดี๋ยวชั่วโมงมันจะหมดเยอะ
แม่พี่เจ้าก็จะยกเหล็กนี่วันนี้
แกบอกว่า
จะยกเหล็กคานใหญ่
พรุ่งนี้ แกบอกผมวันที่11
นี่ ทำ
นั่นแหละ
โอ้ทางนู้นเขามีคนขับสบายเลยเอาไปจอดทิ้งไว้ให้เขาขับได้สบายเลย
มันหมดเวลาแล้วไงวันนี้
จริงดิ ฮะ
ก็น่าจะไปพรุ่งนี้แหละ ก็ปกติมันต้องไปก่อน2 โมงเนาะ พรุ่งนี้เลย ทีเดียว
เอาไปจอดให้เขาขยับใช่ไหมเองใช่ไหม
พี่ขับเลย
ขับเป็นที่ไหน รถเหล็กร่วงใส่ ยาก
เอ๊ะเราก็ดู
นะ
ให้แกขับช่วยกันแหละ เพราะผม
โอ้แกขับเก่งแล้ว
แกขับเคนได้เมื่อก่อนนะ
นั่นแหละ
แกขับไอ้เคนใหญ่อะ เดี๋ยวผม ทำรถก่อน ใส่บังฝุ่นใส่ไรก่อน โอ้
ไปขับยังไงเอาไปอัพไป
เอาไปอัพขึ้นรถเทเลอร์ไปเลยมั้ง เนาะ
ขึ้นได้ไหมกี่บาน
ได้
ชน
ชนล็อกเอาเฮียบยกขึ้นนะพี่ ดูไปดูมารถมันสวยกว่ารถอยู่ในบ้านนี่นะ <laughs> ฮะ ทำไมรถมันสะอาดจัง โอ้
หูน้ำเบ้
ฮะ
หูน้ำเบ้
รถมันสะอาดกว่า ซีรีส์อีกนะเนี่ย
รถคงเคย
รถมี power chip อ่ะเคยเห็นไหม
รถนอก
รถเกียร์เดก้า power chip
ที่เข้าเกียร์ง่ายมันเหมือนฮิโน่
โอ้ นั่นแหละอารมณ์มันขับเมกาเลย โอ้สภาพงานหลวง ย่ำแย่ <laughs> อาการเป็นไงครับ ทำไมกลัวทหารบ่
อะไร
กลัวทหารเขมร <laughs> มันมีลูกรังขูดไหมพี่
นะ
ไม่น่าจะไม่ขูดเนาะ ลูกรัง
ไม่ได้เหยียบอะไรแล้วก็ มีแต่ปูฐานไปดิ เขาลุยโคลนเราไม่ลุยอยู่แต่บนดิน แค่ไม่ให้โคลนไหลมาเฉย มีนิดหน่อยที่ไหลมา
ตูดยังเกี่ยวเลยครับอาจารย์จัดให้ มีแผลไหมเนี่ยมีแผลไหมเนี่ย ครับพี่
ฮะ
มีแผลไหม
ไม่รู้เลย มันจะได้สมอง
<laughs> โอ้ ไปเจอดินสมองมาครึ่งเดือนครับนี่ ไม่มีลายถือว่าแจ๋วเลย โอ้โห ไม่ได้ซื้อจาระบีให้เอ้ยไม่ได้ซื้อ เช็ดชู่ให้ลีนเลยบอกลูกพี่ เอาเช็ดชู่ก่อนไหม เอาเช็ดชู่ก่อนไหม
กดออกมา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ